สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาเรียนวิชาสุขศึกษากับครูเนมนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คืออันตรายจากการเล่นค่ะ ลักษณะการเล่นที่ดีนะคะ การเล่นที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ ควรมีลักษณะดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เล่นในสนามที่มีอากาศสดชื่น ไม่มีฝุ่นละอองในอากาศ เพื่อให้ร่างกายได้รับอากาศบริสุทธิ์และเล่นในที่ที่มีแสงแดดอ่อนๆ เพื่อให้ร่างกายได้รับวิตามินดี ซึ่งจะช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรงค่ะ การเล่นในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์นะคะ จะทำให้จิตใจแจ่มใสค่ะ ข้อที่สองนะคะ เลือกการเล่นที่เหมาะสมกับวัยและเพศนะคะ เช่นเล่นฟุตบอล เหมาะสมกับเพศชาย เล่นตุ๊กตากระดาษ เหมาะสมกับเพศหญิงค่ะ ข้อที่สามนะคะ ไม่มีการพนัน หรือการแข่งขันที่มุ่งผลแพ้ชนะจนหมดสนุก และก่อให้เกิดความเครียดค่ะ สี่นะคะ เล่นกับเพื่อนหลายคน ไม่ควรเล่นคนเดียว เพราะการเล่นกับเพื่อนๆนะคะ ทำให้เกิดความสนุกสนาน ความสามัคคี และช่วยให้ปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆได้ดีอีกด้วยค่ะ การเล่นร่วมกันนะคะ จะทำให้เกิดความสามัคคีค่ะ สาเหตุของอันตรายจากการเล่นนะคะ อันตรายจากการเล่นนะคะ เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุนะคะ ดังนี้นะคะ หนึ่ง การปีนขึ้นไปเล่นบนที่สูงนะคะ แล้วพลัดตกลงมา เช่น ปีนต้นไม้ ปีนหน้าต่างค่ะ การปีนต้นไม้นะคะ อาจทำให้ตกลงมาได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองนะคะ การเล่นที่รุนแรงนะคะ หรือไม่เล่นตามกฎกติกา ทำให้เกิดการทะเลาะหรือชกต่อยกันค่ะ ข้อที่สามนะคะ การไม่ใส่รองเท้าวิ่งเล่นนะคะ ทำให้ถูกของแหลมหรือของมีคมบาดหรือทิ่มตำนะคะ เช่น เหยียบเศษแก้ว ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ การไม่สวมรองเท้าวิ่งเล่นนะคะ ทำให้เหยียบเศษแก้วเกิดบาดแผลได้ค่ะ สี่นะคะ การเล่นกลางแดดจัด หรือใช้กำลังมากเกินไปนะคะ ทำให้เป็นลมได้ค่ะ การเป็นลมนะคะ จากการเล่นกลางแดดจัดค่ะ ข้อห้านะคะ การเล่นในสถานที่ที่อันตราย เช่น ใกล้ถนนที่รกทึบ ใกล้สถานที่ก่อสร้าง ใกล้แม่น้ำลำคลอง ข้อที่หกนะคะ การเล่นที่ใช้อุปกรณ์แหลมคมหรือเสี่ยงต่ออันตราย เช่น ไม้แหลม ปืนอัดลมค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการป้องกันอันตรายจากการเล่นนะคะ หนึ่งนะคะ เล่นในที่ที่ปลอดภัยในสนามของโรงเรียน หรือสถานที่จัดไว้สำหรับให้เด็กเล่นนะคะ ไม่เล่นในที่ที่อาจเกิดอันตราย เช่นบนถนนใกล้สระน้ำ บนรถในสถานที่ที่มีน้ำท่วมขังค่ะ การเล่นในสถาสนามโรงเรียนนะคะ ช่วยให้เกิดความปลอดภัยได้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นข้อสองนะคะ เล่นตามกฎกติกานะคะ ไม่เล่นรุนแรงไม่เอาเปรียบเพื่อนนะคะ และไม่มุ่งผลแพ้ชนะจนเกิดการทะเลาะกันค่ะ ข้อที่สามนะคะ เลือกเล่นในสิ่งที่ตนทำได้หรือถนัด และเล่นในสิ่งที่เหมาะสมกับเพศและวัยของตนค่ะ ข้อสี่นะคะ ไม่เล่นวิ่งขึ้นลงบันไดนะคะ และไม่ปีนป่ายบันได เพราะอาจทำให้พลัดตกบันไดก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ไม่ไปเล่นในที่รกนะคะ หรือซอกมุมอับทึบค่ะ การเล่นในที่รกทึบนะคะ อาจทำให้โดนแมลงกัดต่อยได้ค่ะ ข้อหกนะคะ ห้ามซ่อมแซมของเล่นที่ใช้ไฟฟ้าด้วยตนเองค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ใช้อุปกรณ์การเล่นที่ไม่เสี่ยงต่ออันตรายค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ไม่แย่งการเล่นเครื่องเล่นเช่น ชิงช้า ม้าหมุน กระดานหก และควรเล่นด้วยความระมัดระวัง เพราะอาจพลัดตกได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ การเล่นทำให้เกิดความสนุกสนาน จิตใจร่าเริงแจ่มใส แต่การเล่นนะคะ ก็อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ ถ้าเล่นไม่ถูกต้อง หรือเล่นรุนแรงเกินไป ดังนั้นนะคะ จึงต้องเล่นด้วยความระมัดระวัง และเล่นอย่างเหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายค่ะ อ่ะ วันนี้ต่อไปนะคะ เป็นการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายที่บ้านและที่โรงเรียนค่ะ บุคคลที่ควรขอความช่วยเหลือนะคะ นั่นก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่บ้านเมื่อมีเหตุร้ายหรืออันตรายที่เกิดขึ้นที่บ้านค่ะ สองนะคะ ครูเมื่อพบเห็นหรือเกิดเหตุร้ายขณะอยู่ที่โรงเรียนค่ะ สามนะคะ ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่รับผิดชอบความปลอดภัยของประชาชนค่ะ การขอความช่วยเหลือจากครูเมื่อได้รับอันตรายที่โรงเรียนนะคะ ครูนะคะสามารถช่วยเหลือนักเรียนได้ค่ะ สี่นะคะ เพื่อนบ้านและผู้ใหญ่ที่รู้จักนะคะ และเห็นว่าสามารถให้ความช่วยเหลือได้ ต่อไปนะคะ เป็นคำพูดและท่าทางของความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายค่ะ เมื่อเกิดเหตุร้ายนะคะ ควรร้องตะโกนให้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือครูนะคะ ได้รับรู้และช่วยเหลือค่ะ สองนะคะ การพูดขอความช่วยเหลือนะคะ ต้องพูดให้ชัดเจนว่าเหตุร้ายนั้นเกิดขึ้นที่ใด เกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นอย่างไร มีใครได้รับบาดเจ็บบ้าง และการบาดเจ็บนั้นเป็นอย่างไร อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ การขอความช่วยเหลือที่ชัดเจนค่ะ แม่ครับ ผมหกล้มเข่าถลอก แม่ช่วยทำแผลให้ผมด้วยนะครับ แม่ก็อาจจะพูดว่าได้จ้ะ เดี๋ยวแม่ทำแผลให้นะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม แสดงท่าทางประกอบ เพื่อให้ผู้ที่ขอความช่วยเหลือนะคะ เข้าใจได้ชัดเจน และให้ความช่วยเหลือได้อย่างถูกต้องค่ะ ข้อที่สี่นะคะ การขอความช่วยเหลือทางโทรศัพท์นะคะ สามารถทำได้นะคะ โดยการโทรด้วยหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่ง เพื่อขอความช่วยเหลือเร่งด่วนค่ะ ข้อห้านะคะ ใช้ใช้ท่าทางในการขอความช่วยเหลือนะคะ เมื่ออยู่ห่างไกลจากผู้ที่ขอความช่วยเหลือเช่นโบกมือ หรือใช้ผ้าเช็ดหน้าโบกมือขอความช่วยเหลือค่ะ หรือตะโกนขอความช่วยเหลือด้วยเสียงดังๆค่ะ การขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายนะคะ หรืออันตรายเป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะช่วยให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและถูกต้องค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเนมนะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ลงในสมุดสุขศึกษานะคะ โดยข้อแรกนะคะ ให้นักเรียนเขียนกิจกรรม การเล่นที่ตนเองชื่นชอบมาห้าอย่างนะคะ โดยเรียงจากกิจกรรมที่นักเรียนชอบทำมากที่สุดเป็นอันดับแรกนะคะ เรียงลงมาเลยเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ บอกวิธีการป้องกันอันตรายจากการเล่นที่ตนเองชอบตามที่เขียนไว้ในข้อหนึ่งค่ะ อ่า สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ